สวัสดีค่ะ กว่าจะมาเป็นนางซีนินปารีสค่ะ บูกับสามีเราเอ่อ
สวัสดีครับ
เขาเจ้ากำลังย่างกุ้งจ้า กุ้งหรืออีหยังค่ะ ตัวใหญ่ๆนี่เขาเอิ้นอีหยังบ้านเขา เบิ่งเนาะค่ะ เขาเจ้าเป่าลมเนาะ ย่างกุ้งกินแลงจ้า มื้อนี้อ่าวันที่สิบห้าจ้า มาหาปู่หายา จ้า
Bouge un petit peu.
C'est petit,
อืม ออกจากบ้านน่ะ ตื่นนอนตีสี่ห้าสี่ห้าสี่สิบห้าสิบ มาขึ้นรถช่วงตีห้าห้า สิบห้าจ้า
Elle est en train de filmer, papa, arrête avec ton...
Ah bon, un film?
เบอร์ซี่เฟเลือกกองแป้ เฟเลือ
Ah, ben, je sais pas, moi.
<laughs> เบิ่งค่ะตัวใหญ่ๆเบิ่งเบิ่ง
J'entends discuter, je croyais qu'elle discute avec une copine.
Ouais.
ใหญ่ดีบ่จ้า แต่แซ่บเนาะ
Bon, laisse-le tranquille. Qu'est-ce que ça, t'as peur que ton feu, il marche pas?
Ben oui, j'ai peur que ça, ça cuise pas.
ปู แล้วย่านไฟ ไหม้
J'ai peur que ça cuise pas.
โอ้สบายแบบนี้
Tout doucement.
Les petites crevettes.
ยาเราจัดถ้วยจัดจานอยู่จ้ะ ปล่อยเราเฮ็ดจ้ะเพราะว่าบ้านเราคันคนฝรั่งถ้ามาหาเพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยังจ้ะ บ้านเพิ่นเพิ่นบ่ให้จับให้บายหยังจ้ะ บ่แม่นว่าเราบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้ ตามเพิ่น กุ้งเราฝั่งหนึ่งเริ่มสุกแล้วจ้ะ งามแล้ว รออีกจักประมาณ บ่เกินห้าหรือสิบนาทีก็สิได้กินแล้วจ้ะ เนาะ ให้เราย่างก่อนอีกจ้ะ ให้เราย่างอีกก่อน บรรยากาศรอบๆจ้ะ เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งอ่าข้างล่างเนาะจ้ะ ถ้าเรามองจากอ่าบนบ้านปู่แม่นจ้ะ มันจะเห็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นเนินเขาเนาะ บ้านเราน่ะ ยังบ่เป็นจุดสูงสุดเนาะจ้ะ ยังมีอีกซอยหนึ่งเข้าไปอีกถนนเส้นหนึ่งเป็นจุดสูงสุดเบิ่ง คือจั่งเรามองจากท้องฟ้าจากไอ้ สนามบินละจ้ะตอนกลางคืนเนาะ นี่แหละ ส่วนข้างบนก็มีอีกบ้านหลังหนึ่งจ้ะ หลังจากบ้านหลังนี้ก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะ นี่แหละก็มีแค่นี้จ้ะ ปู่เราเฮ็ดอิหยังอะ ปู่เราเป่าไฟให้มันให้มันร้อนจ้ะ ย้านแล้วย้านกุ้งเราบ่สุก แอบถ่ายจ้ะ
On va le mettre dans un autre plat, maintenant.
แล้วย้านกุ้งเลาบ่สุกจ้ะ เราใส่ไดร์เป่าให้มัน ให้มันร้อนจ้ะ สิ่งหนึ่งที่สิบอกเนาะจ้ะว่าเวลาเราจัดจานน่ะอยู่เมืองนอก ช้อนมันจะอยู่ทางขวาจ้ะ ส้อมมันจะอยู่เอ้ยบ่แม่นส้อมมันจะอยู่ทางขวาจ้ะเว้าผิดเอ่อมีดสิอยู่ทางซ้ายจ้ะเขาเจ้าสิจัดจานแบบนี้ ย่าเลาว่าเฮ็ดแบบอื่นบ่ได้จ้ะมันบ่ถูกมันบ่มันบ่คือบ้านเรา เลาว่าต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะมันจั่งสิถูกต้องเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะ ทางซ้ายเป็นมีดทางขวาเป็นเป็นส้อมเด้อจ้ะถ้าผู้ใดสิมาอยู่เมืองนอก ข้างข้างบนนั่นเป็นอ่า ช้อนกาแฟเนาะจ้ะไว้ถ้ากินของหวานจ้ะเขาเจ้าบ่ใช้ บ่ใช้ช้อนกินข้าวคือเราเนาะจ้ะฝรั่ง เริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วจ้ะ
J'ai mis du pain, qu'est-ce qui manque?
สวัสดีค่ะ
Ah, de l'eau.
Allez, allez, cher, cher.
Ah oui, bah allez.
Allez, serre-toi. Tu veux de maillot, tu te sers.
Je mets pour tout le monde?
Non, tu te sers toi. T'occupes pas des autres. Chacun se sert.
ปูแล้วว่าให้เอาซอสมายองเนสมาใส่เองจ้ะหามเอาให้คนอื่นดูแลเจ้าของจ้ะ ติ้ว Peux manger avec ça?
Oui, oui,
หอยสังจ้ะ
oui, oui.
หอยสัง Peut-être euh, une assiette. Euh,
Tu veux un peu de vin blanc? C'est ça.
Mamie, peut-être une assiette. Euh, c'est bon,
Oui, une assiette pour le beurre.
S'appelle.
Une assiette de beurre.
Il y a quoi? Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux, chérie?
เค็มเค็มจ้ะบักหอย เอาซาเล
Hein?
Ça,
จ้ะ
ça c'est pour mettre
Les coquillages
les coquilles.
vides. Tiens, tu nous as pas mis les, les petits pains, là?
Ah, ouais.
Ce matin non plus, on les avait pas les cuissons.
Ce matin, on n'était pas là. On était dedans.
Si, au petit, au petit déj.
Ah, au petit-déj, oui. D'accord.
Bah, si tu les mets, tu les mets pas tout le temps, hein.
Ah bah j'ai coupé avec les mains, hein.
Mais je les avais pas mis.
Hein, chérie. J'ai enlevé avec mes mains.
Moi, je le fais à la française.
Voilà, c'est français, c'est français, hein. Même mamie, elle, elle est française.
Moi, moi, je fais avec mes mains.
<laughs> แม่ยาแล้วว่า เราก็แกะ
Je fais au, au restaurant, je fais des manières comme ça.
แม่ยาแล้วว่าเราแกะด้วยมือเหมือนกันเลย ใช่แล้วว่า
C'est trop salé.
กินฝรั่งตรง
Hein?
หรืออู้ หรือปวดท้อง
Il y a beaucoup trop salé. Faut pas si salé comme ça.
Mais j'enlève la peau. Hmm. Si tu enlèves la peau, il n'est pas salé, chérie.
Bah, il mange pas la peau des crevettes quand même.
C'est la peau. Le sel.
Le fait d'avoir ouvert tes crevettes, là, c'est pas facile de les ouvrir. Hein?
Hein? C'est facile ou c'est pas facile?
Ah non, c'est pas facile.
Ah bon?
Ah non, je trouve pas que ça facilite le boulot, ça. C'est compliqué ton affaire, hein?
Hein? La façon taille, <laughs> c'est compliqué.
Ah oui. C'est pas bon. C'est pas un bon point, ça.
Tiens, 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 tiens.
Oh, je veux bien.
Normalement, c'est de tout enlever, non? Tout enlever, il reste que pour mettre dans la bouche. Comme en Thaïlande.
Ah non, on laisse que la queue de la crevette.
Euh,
Ah, attends.
Voilà.
Non, c'est plus grande quand même. Hein.
Et voilà.
Ça va mieux.
Mais c'est des nouveaux.
Non.
Bah non, ils sont...